สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า หลายคนคงสิกำลังสงสัยว่าแอดรถติดหล่มบ่ มื้อนี้ก็สิมาให้คำตอบว่าบ่ติดหล่มจ้าเมื่อคืนเนี่ย ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดิมที่รถ เอ่อรถเห็นบ่ที่ว่าเอาลงคลิปเนี่ยหมุนอับหับเลยนะพี่น้อง รถคันสีส้มของแอดเนี่ยก็คือว่าไปเข้าศูนย์ซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วบ่มีรถที่จะใช้เดินทางไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง หรืออีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะบ่มีรถที่สิไป แต่อยู่เรือนน่ะมันมีรถกระบะแคปคันหนึ่ง แต่ว่าคือสมัยแต่ก่อนเนี่ยเฮาอะบ่เซียนเฮาอะบ่มีความรู้เรื่องรถบ่มีความรู้เรื่องติดฟิล์มติดหยังจั่งซี้เราบ่เข้าใจว่ามันคืออิหยังและเฮ็ดให้เราติดพลาด ติด เอ่อ ถือว่าทึบเกิน แล้วมันเฮ็ดให้เวลาเราขับยามกลางคืน มันแนมบ่ค่อยเห็นหุ่ง มันแนมบ่ค่อยเห็นหุ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แบบน้ำหนักรถมันหลาย แล้วเวลาเราไปจอดนำทุ่งไร่ทุ่งนานำอิหยังที่แบบพอมีน้ำมียวบมีแยบแหน่มันสิติดทันทีเลย มันสิติดหล่มไปบ่ได้แต่เมื่อคืนนี้ไคอยู่ว่าเพิ่นไปแสดงอยู่ตรงตลาดศรีณรงค์เนาะ เออ แล้วตรงที่แอดเนี่ยไปจอด ไปจอดรถ เออ ก็เลือกมาอย่างดีนั่นล่ะว่าพยายามเลือก ไปจอดรถน่ะ มันเป็นเหมือนกับว่าที่ที่เขาถมเอาไว้เฮ็ดเรือนหรือว่าอิหยังจั่งซี้อะ คือว่าเขาถมจนดินมันแน่นแล้ว ตอนออกมาจากงานก็ออกมาได้ปกติ แต่ความบรรลัยของการขับรถยามกลางคืน คือหลงทางพี่น้อง รอบแรกหลงไปเลยไปฮอดหน้าวัด ไปหาซอยกลับรถ บัดกลับมาใหม่ เลยไอ้วัด วัดกลางศรีณรงค์หรือเปล่า ถ้าเอิ้นบ่ผิดนะ เลยวัดมา มันต้องเลี้ยวซ้ายมือ ข้อยเลี้ยวขวามือ พอเลี้ยวขวามือ เอ๊ะ ทำไมระยะทางมันดูโดนๆ ที่จริงมันต้องไปฮอดโรงเรียนศรีณรงค์อิหยังแบบนี้เนาะ เข้าใจแล้วว่าเจ้าของเลี้ยวผิดฝั่ง ถอยรถ โอ้ เป็นยี่สิบสามสิบเมตรได้ กว่าสิไปพ้อหน้าเรือนผู้หนึ่งก็ไปถอยหน้ารถ ดากรถออกหว่างนั้น แล้วก็กลับออกมาน้อยเดียวเองสิฮอดหน้าทางแล้ว แต่ว่าด้วยความว่าผิดพลาด แล้วการขับรถยามกลางคืนกับรถการขับรถยามกลางวันคนละมุมโลก แล้วด้วยความที่ว่าตอนกลางวันเราเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเราสติเต็มร้อย และไอ้ยามกลางคืนน่ะ คือผีบ้าขับรถพี่น้อง คือผีบ้าขับรถ ทั้งอยากนอน อ่า แนมเห็นทางบ่ชัด ทั้ง เขาเอิ้นว่าอิหยังนะ ทั้งไอ้กระจกแนมบ่ค่อยเห็น เออ สารพัดสารเพ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่า เฮ้ย ไหนบอกบ่มา ไหนบอกจั่งซั้นจั่งซี้ ไหนบอกบ่มีรถ ก็ใจมันฮัก ก็ฮักไปแล้ว ยายเจียมก็ไปตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าที่น้องอุ๋งอิ๋งไปที่วัดก็ไป แต่ตัวของข้อยเนี่ยบ่ได้ไป เพราะว่ายังเฮ็ดธุระของเจ้าของบ่ทันแล้ว ทีนี้พอ พอแต่เพิ่นกลับมา เออ พอแต่เพิ่นกลับมาก็มาโอนอัวกัน มาโอนอัวกันเลยก็เลยตัดสินใจว่า เอาไปก็ไป เอาสู้กันสักตั้ง ถ้าสมมุติติดลมก็อย่างมากก็ตามหารถไอ้รถไถมาซอยยู้ซอยจูงซอยยกก็ว่ากันไป เอา เอาว่า เอาเป็นว่าไปซะก่อน เออ เพราะว่าลูกหลานก็ต่างคนต่างมัก เออ บอกผู้หนึ่งว่าเดี๋ยวสิจ่ายค่าบัตรเอง ก็พองพี่น้อง คือความมันอยากไป เออ เฮาก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่า โอเค ตามนั้นพัฒนาจัดให้ ก็เลยได้ไปโผล่แผ่แว่อยู่งานนั่นล่ะพี่น้อง ไปฮอดงานก็ประมาณ อ่า หกโมงแลง แล้วก็ไปหาที่จอดรถนู่นนี่นั่น ย่างเข้ามานำซอยจั่งสิเห็นร้านค้าร้านขายก็หลาย บัดนี้ก็ไปจนฮอดหน้างาน แต่หน้างานก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อย ดราม่าเกี่ยวกับการขายบัตรขายตั๋ว เพราะว่าการขายบัตรขายตั๋วเนี่ย จุดที่มันมีปัญหาก็คือว่าเฮ็ดบัตรออกมาร้อยยี่แม่นบ่ เฮ็ดบัตรออกมาร้อยยี่แล้วมันก็มีเด็กน้อยไปนำ บัดเด็กน้อยไปนำเนี่ย มาตรฐานเกณฑ์ที่จะให้เด็กน้อยเสียเงินหรือบ่เสียเงินหรือว่ายังไงเนี่ย ก็คือผู้จำหน่ายบัตรเนี่ยเขาบ่มั่นใจ เพราะว่าเขาบ่แม่นเจ้าของงาน แล้วจะบางคนก็มาบอกว่า อ่ะก็ขายบัตรให้เด็กน้อยในบัตรราคาที่หกสิบบาท แต่ว่าคนที่เขาขายตั๋วเนี่ย เขาบ่มีตั๋วเด็ก เขาบอกว่าเขาบ่ได้เฮ็ดตั๋วเด็กมาจั่งซั้นก็สองคนต่อหนึ่งใบ เพิ่นว่าจั่งซี้ สองคนต่อหนึ่งใบ บัตรสองคนต่อหนึ่งใบก็บ่ได้ เพราะว่าบางครอบครัวเด็กน้อยมาคนหนึ่ง บางครอบครัวมาสองคน บางครอบครัวมาสามคน ซึ่งมัน control ไม่ได้ สรุปก็คือว่าให้เด็กน้อยเข้าฟรีตามปกติ แต่จริงๆงานหม้องใดก็ตาม ข้อยมีความรู้สึกว่ามันก็ต้องเด็กน้อยก็เข้าฟรีเป็นปกติอยู่แล้ว เออ ยกเว้นว่าเด็กน้อยที่โตใหญ่ขึ้นมาสักประมาณร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย เออ เป็นโตสิใหญ่ๆแหน่ก็เสียในบัตรคนโต อีหลีอย่างน้องชายข้อยเนี่ย ต่อให้อายุสี่สิบเอ็ดปีก็ช่าง แต่ว่าเขาตัวใหญ่เขาตัวสูง เออ ร้อยห้าสิบสอง ร้อยห้าสิบสามจั่งซี้ เขาก็ต้องเสียบัตรเป็นธรรมดา เราก็เข้าใจ ถึงแม้ว่าอายุมันจะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เอาอายุเป็นเกณฑ์ เขาเอาความสูง เขาเอาความแบบว่าหนาบึกบึนจั่งซี้นะ เออ เป็นเกณฑ์ก็ต้องตามนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าผู้จัดเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องการ ต้องการ ต้องการอิหยังว่าติ ต้องการขายตั๋วเด็กน้อย น่าจะมีบัตรเสริม เพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าผู้จัดยังไงเขาก็ต้องอยากได้เงิน เขาก็ต้องอยากได้กำไร มันเป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ตาม เฮ็ดธุรกิจจะใหญ่จะโตจะเล็กจะน้อย ต่างคนก็ต่างต้องการเงิน ต้องการผลกำไร และเราผู้ไปเบิ่งเนี่ย เราก็คือว่าต้องการเบิ่ง ต้องการของถูก ต้องการอิหยังก็ว่ากันไป แต่ถ้าสมมุติว่าผู้จัดใดจะเก็บบัตรเด็กอะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็บัตรผู้ใหญ่ก็อย่าเกินร้อยซะเถาะ ก็ประมาณร้อยหนึ่งซะเถาะ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าบางทีลูกหลานหลายพี่น้อง อย่างตัวของพวกข้อยนี่ เสีย เสียบัตรผู้ใหญ่ไปแล้วสามคน เด็กน้อยอีกสามคนพี่น้อง อืม เพราะว่าเด็กน้อยหลาย หลายเติบอยู่ แต่ก็ว่าใจรักกันล่ะ ก็นำก้นไปเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อวานนี่ก็ยอมรับว่าถ้าให้เสียบัตรเด็กน้อยก็จะยังเข้าอยู่ดี เพราะว่าดิ้นรนมาตั้งไกลละ รถก็หาหม้องจอดแล้ว นู่นนี่นั่นแล้ว มันก็ต้องเดินหน้าอย่างเดียวอะเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังว่าล่ะ เมื่อคืนก็ถือว่าเป็นคืนที่สนุกสนาน เป็นคืนที่สนุกสนาน เพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับยังอยู่แบบเหนียวแน่นขนาดว่า เอ่อ ทางข้อยเดะ ข้อยกลับตั้งแต่เที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่ง คือว่าด้วยบ่แม่นว่าเราเนี่ยบ่สนุก บ่แม่นว่าเรานี่บ่ม่วนหรือว่าอิหยังยังไง แต่ว่าเด็กน้อยเราอะมันนอน มันพากันนอน แล้ว อ่า ก็มีงอแงอยากกลับเรือน ปวดหลัง ปวดตา นู่นนี่นั่น เขาก็หาทางบ่นของเขานั่นแหละ เพราะเขาเคยนอน เพราะเขาเคยอยู่สุขสบาย เขาไปนอนสาดมันแข็ง เออ แล้วมันก็เสียงดังนู่นนี่นั่น มันก็ยังว่าแหละเด็กน้อยเนาะพี่น้อง บัดนี้ข้อยก็เลยว่าโอเค ถ้าสมมุติว่ามันไม่สบายก็กลับเรือนก็ได้ไม่เป็นไร เราก็เบิ่งถือว่าคุ้มค่าเงินแล้วแหละ เบิ่งโชว์เบิ่งหยังจบก็ไปถึงการแสดง บ่เว้าอีหลีบ่เคยได้อยู่จนฮอดสอดแจ้งคือเขาเลยเดะพี่น้อง เต็มที่น่าจะตีหนึ่งครึ่ง เต็มที่เลยคือแก้วหน้าม้าออกมาจนฮอดฉากที่ว่าแย่งเว้ากัน แค่นั้นอีหลีพี่น้อง คือเต็มที่แล้ว เพราะว่า มันบ่ไหว เด็กน้อยมันบ่ไหว และรอบนั้นเด็กน้อยไหว เด็กน้อยโอเค เพราะว่าบรรยากาศมันได้ แต่ว่ามันหนาว ผู้ใหญ่หนาว ปวดหลัง เออ <laughs> เฮ็ดจั่งใดจักสิได้อยู่หมดมื้อหมดคืนก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันด้วยสภาพแบบเนี้ย มันมันไม่ได้อะ